ครับ โอเค วันที่เจ็ดนะครับเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับพอดีพี่นพวงศ์นะครับ รบกวนให้ช่วยทำการทำ motion detect บนโปรแกรมดูกล้อง ispy นะครับ เพื่อประหยัดพื้นที่นะครับแล้วก็เพื่อความ เราอยากจะใช้งานเครื่อง เครื่องในห้อง VICC ของทุกจังหวัดนะครับคือหมายถึงว่า เวลาเราเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับเราก็ คลิกปุ๊บเป็นแบบนี้นะครับ เวลาอันนี้เป็น ispy หกจุดหกจุดสี่ บิตนะครับเวอร์ชัน เจ็ดจุดสองจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นเวอร์ชันใหม่เหมือนกันนะครับคราวนี้ สมมุติว่าจังหวัดจังหวัดที่ในช่างนะครับหรือให้น้องๆ VICC เนี่ยเข้ามาดูเนี่ย นะครับถ้าเราดูสักห้าสิบกล้องเนี่ยนะครับแล้ว bandwidth ไม่ใช่เป็นแบบแบบ เป็นแบบ packet สูงนะครับ จะทำให้เครื่องนะครับที่ลงโปรแกรม ispy เนี่ยบน ขนส่งจังหวัดนั้นๆเนี่ยจะทำงานช้าซึ่งบางจังหวัดเนี่ยขยับเมาส์หรือว่าไปใช้โปรแกรมนู่นโปรแกรมนี่ Microsoft Word นะครับพิมพ์เอกสารอะไรแทบไม่ได้เลยหรือพูดง่ายๆว่าคอมพิวเตอร์สองเครื่องเนี่ยที่อยู่ในห้อง VICC เนี่ยอาจจะใช้งานไม่ได้เลยก็ได้นะครับบางจังหวัดถ้าที่ผมรีโมทมาเนี่ยนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่าง site site หนึ่งแล้วกันนะครับนี้มีประมาณสักสี่สิบกล้องได้นะครับ ก็วิธีการประหยัดนะครับหนึ่งเราควรทำ motion detect สมมุติว่าเป็น ตลอนี้แล้วกันนะครับวิธีการทำก็ นะครับ ดับเบิลคลิกมันขึ้นมาให้มันใหญ่เสร็จแล้วกดที่รูปฟันเฟืองตรง edit เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเราทำไปที่ motion นะครับ เราก็ลากเลยปื๊ดให้เป็นกรอบโผล่ขึ้นมาถ้าเราต้องการลบก็เคลียร์นะครับเสร็จแล้วก็ไปไปที่ตัวนี้นะครับ arrange นะครับ มีสองตัว นะครับแล้วก็สั่งให้มันบันทึกซะนะครับบันทึกนะ record ตรงนี้นะครับแล้วก็ finish ไป ทีนี้ถ้ามันมีการเคลื่อนไหวเนี่ย นะครับมันก็จะทำการบันทึกภาพให้นะครับเก็บภาพให้ เดี๋ยวเราอ่ะตอนนี้ อันนี้เราก็มาดูนะครับมันก็จะเป็นสีแดงๆให้เราทำการบันทึกเดี๋ยวเรารอดูทำ motion กันว่าได้ไหมนะครับเดี๋ยวดูกัน motion ลากแล้วนะครับ เสร็จแล้วโอเคนะครับเสร็จ ปุ๊บเดี๋ยวถ้ามีการเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะบันทึกเป็นสีแดงๆให้นะครับ เอา เอาคัน เอาคันนี้ก็ได้โอ้คันนี้อันนี้รถน้อยเอาคันนี้ดีกว่า นะครับ ลากขึ้นมานะครับไปที่ motion นะครับแล้วเราก็ลากขึ้นมาให้มันเป็นกรอบไว้ นะครับอ่า ตรงนี้ เสร็จแล้วตรงนี้ก็ติ๊กติ๊กนะครับ record บันทึกนะเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเรารอดูนะครับ ค่อยๆดู เวลามันมี motion โผล่ขึ้นมาเนี่ย นะครับอ๋อ <laughs> อันนี้เป็นแฟลชแฟลชที่ขนส่งนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูวันนี้เดี๋ยวรอมันขึ้นมานะครับมันก็จะโผล่ขึ้นมา อ่ามาละนะครับตัวนี้เห็นไหมฮะเนี่ย นะครับปุ๊บมันก็จะบันทึกช่วงที่เขาทำงานอยู่นะครับก็ประหยัดได้มากกว่า นะครับมันก็จะมีวันวันเวลาเกิดขึ้นมาด้วยก็ทำให้ขนส่งนั้นๆนะครับหรือห้อง VICC นั้นๆเนี่ยสามารถใช้คอมพิวเตอร์สองเครื่องเนี่ยที่เราสั่งซื้อมาได้นะครับจะได้ใช้มีประโยชน์ได้บางบางจังหวัดเอามาทำเป็นแบบรถบน Excel นะครับบางจังหวัดเอามาทำเป็นเอกสารนะครับบางจังหวัดก็มาทำเป็นตัวมอนิเตอร์นะครับก็แล้วแต่จะได้มีประโยชน์มากขึ้นอ่าเนี่ยภาพจะเกิดขึ้นมานะครับ สิบสามสี่สิบ คือวันเวลาปัจจุบันนะครับ บันทึกไว้สิบสี่วินาทีนะครับตรงนี้นะครับ สิบสามสี่สิบ วันนี้วันที่ทำเนี่ยคือ สิบสามสี่สิบ นะครับวันที่เจ็ดเมษายนสองห้าหกห้านะครับถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิดไปถ้าเราต้องการจะลบล่ะตอนนี้ข้อมูลเนี่ยผมเชื่อว่าทุกจังหวัดเนี่ยเกิน หนึ่งทับเผลอๆ สองพัน สี่พัน แปดพัน เนี่ยยิ่งมีเยอะเนี่ย ยิ่งลำบากเลยวิธีการลบนะก็คลิกตรงนี้มันจะเป็นเครื่องหมายถูกแล้วก็กดลบซึ่งเสียเวลามากไม่เอานะครับวิธีการลบตรงนี้นะครับ วิธีการลบตรงนี้ ง่ายๆนะครับถ้าใครที่เก็บข้อมูลเกินสามเดือนไปแล้วเนี่ยเราสามารถลบได้นะครับไปที่ ไปที่วิวไปที่ไฟล์นะครับแล้วก็ ดูนะดูที่วิดีโอไฟล์ตรงนี้นะครับตรงเนี้ยมันจะอยู่ใน นะครับ App Data Roaming iSpy Web Search Root Media Video ตรงนี้คือไฟล์ที่มันเก็บซึ่งน่าจะเยอะกว่าของผมเนี่ยก็กด Ctrl A มันจะเป็นสีฟ้านะครับกดปุ่ม Delete ทีหนึ่งกด Yes นะครับมันก็จะลบทั้งหมดเลย นะครับมันก็จะคืน หน่วยความจำกับ ความจุของฮาร์ดดิสก์ขึ้นมานะครับก็จะทำให้เครื่องของ VICC ในจังหวัดนั้นๆเนี่ยสามารถกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับในกรณีที่มีปัญหานะครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้นะครับอยู่ใต้ลิงก์ YouTube ที่ผมจะกำลังจะเอาขึ้นให้มีปัญหาก็สอบโทรมาสอบสอบถามหรือว่าให้เปิดทีวีให้ผมรีโมทหรือ AnyDesk ก็ได้นะครับ ก็ยินดีช่วยนะครับ ก็จบครับวิธีการทำ motion detect จริงๆแล้ว เมื่อก่อนผมอ่าน อ่านหมายเลขทะเบียนนะครับได้ด้วยนะครับ สมมุติว่าแม่ฮ่องสอนคันนี้นะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้ละ นะครับก็จริงๆแล้วเราสามารถทำ ทำเป็น license plate ได้ก็คืออ่านอ่านค่าของหมายเลขทะเบียนได้นะครับ อ่า L แอล พี อาร์ นี่คือ license นะครับ license plate ของ ของรถคันนั้นๆนะครับเอาไว้อ่านแล้วก็เก็บบันทึกไปนะครับ ก็ จริง iSpy ทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างนะครับ โอเคถ้ามีปัญหาไงก็โทรมาสอบถามเอานะครับขอบคุณครับ